น้ำคือหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญยิ่งต่อโลกมนุษย์ ดังกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ว่า น้ำคือชีวิต สำนักงานชลประทานที่ 17 กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาดูแลแก้ปัญหาเรื่องน้ำด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องวางแผน ตรวจสอบการดำเนินการด้านการส่งน้ำ การบำรุงรักษา การพัฒนาแหล่งน้ำ การป้องกันและการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ แก้ปัญหาภัยแล้ง รวมถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ทุกปัญหาเรื่องน้ำ สอบถามเรา 073 542 316-9
4 คำสู่ความเป็นเลิศในสายอาชีพรับราชการ 1H Honesty มีคุณธรรมซื่อสัตย์เสมอภาคโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ผมบอกเลยนะครับว่าข้อนี้เนี่ยตรงกับวัฒนธรรมกรมชลประทานนะครับ ทำงานมีมาตรฐาน 2O Ownership รับผิดชอบร่วมกัน มีความรับผิดชอบทำงานเป็นทีมเดียวกัน มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน ตรงกับค่านิยมกรมชลนะครับ คือ accountability teamwork and networking คือเราต้องทำงานเป็นทีม 3P Prompt to change พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ยอมรับความคิดเห็น บอกเลยนะครับว่าข้อนี้ตรงกับค่านิยมกรมชลคำว่า expertise expertise ศึกษาหาความรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง 4E Establish สร้างสรรค์ กล้าคิดกล้าทำกล้านำองค์กร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ข้อนี้เลยนะครับ ติดปากกันมากเลยนะครับ ก็คือค่านิยมกรมชล เก่งงานเก่งคิด รับรองเลยนะครับว่า ถ้าเราทำตาม 4 ข้อนี้ได้ เราจะกลายเป็น the best ซึ่งเป็น the best version ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพรับราชการเหมือนท่านปลัดกระทรวงเกษตร
Water for all. Water for all. พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำ กรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน Water for all. Water for all. พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญ